กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กันในเกม Minecraft Survival หนึ่งจุดสิบหกจุดหนึ่ง นะครับ ก็ตอนนี้จะเป็น part ที่สี่กันแล้วนะครับ ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ก็ตอนนี้เราจะ part ที่สี่แล้วเราก็จะมาทำ อ่าไอ้นี่ต่อกัน เราจะทำบ้านไอ้ห้องห้องไม่ใช่บ้านเนี่ยห้องใต้ดินให้มันเสร็จๆนะ มันก็จะได้แบบหมดเวรหมดกรรมสักที ก่อนอื่นเราปลูก ปลูกอ้อยก่อน ปลูกอ้อยให้มันเยอะๆ เพราะตอนนี้ โอ้โห แล้วมึงไปเอาของฟูมาจากนั้น โอ้โห มาไงวะเนี่ย อืม ตายไหมวันเนี้ย จะตายไหมวันเนี้ย จะตายไหมวันเนี้ย อืม อืม ไม่ drop หาเลยเลย ก็ตอนนี้อุปกรณ์เริ่มจะล่อยหลอไปหมดแล้วนะ อืม อาจจะต้องลงเหมืองแบบจริงจังใน part หน้าแล้ว ต้องลงเหมืองจริงจัง เพราะเราจะไม่มีแร่ใช้กันแล้ว แร่นี้ก็แบบแค่บังเอิญเจอข้างบนบนมา นี่ มันจะรู้สึก มันจะสวยมากนะ ถ้าเกิดมีอ้อยล้อมรอบนี้ โอเค เราจะทำบ้านใต้ดินให้มันเสร็จ ตอนนี้เรายังไม่ต้องใช้อะไร เราก็วางอ้อยไปเรื่อยๆเลย ฮึบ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  คือผมจะวางแบบรอบเลยนะ ยี่สิบอันเนี่ย เอาให้หมด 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 ให้หมด ถ้าตรงไหนที่มันเป็นกราเวลวางไม่ได้ ผมก็จะไม่วางนะ จะหมดละ โอเค มันก็จะได้ผลผลิตที่แบบเยอะจัดนะ โอเค โอเค เราก็ไปทำบ้านใต้ดินกันต่อ บ้านนี่ ก็จัดว่าสวยใช้ได้ ถึงแม้ข้างบนมันจะดูไม่ค่อยสวย แต่ข้างล่างมันก็อลังการอยู่ ผมจะทำให้มันอลังการข้างล่างไปเลยนะ ก็ต้องขออภัยใน part ที่แล้วนะ ที่ผมลืมแบบ ลืมตั้งค่าหูฟังอะไปตั้งค่าหูฟังผิด เสียงมันเลยไม่ออกนะ ก็ต้องขออภัยทุกคนเลยนะที่ตรงนี้ไว้ก็ part หนึ่งแล้วกันที่มันไม่มีเสียง เดี๋ยวนะ อ๋อ ไม้แล้วหมด มันไม่ใช่อะไรหรอก โอเค ไม้หมด ผมขอตัดแล้วกัน ตัด ก็โอเคครับ ก็กลับมาต่อกันนะครับ ก็หลังจากที่ผมไปขุดไม้มาก็ พอสมควร ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้ต้องการอะไรเยอะแยะนะ กองครึ่งกับสองกอง ต้องการแค่ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ลืม ค่อยอุดแล้วกันตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องขุดข้างบนนี้นะฮะ ใช้การตัดแบบช่องเราเลยนะ ก็มานะครับ ก็ ผมตัดไปแป๊บหนึ่ง <laughs> เนื่องจากประสบปัญหาที่ว่าตอนนี้บ้านมันแบบว่า คือข้างบนมันเป็นน้ำเลยไง เวลาขุด ขึ้นมามันก็จะแบบว่า มีน้ำไหลลงมาอยู่ตลอด ผมก็เลยมาเปิดก่อน ก็คือเราจะไม่ใช้ time skip เหมือนตอนนั้นแหละ เราก็จะค่อยๆแก้ไปทีละสเต็ป โอเค ตอนนี้ พื้นตรงนี้ไม่น่ามีปัญหา เราจะเอาตรงที่มันไม่น่ามีปัญหาก่อนแล้วกัน อุ้ย มา เราจะขุดตรงที่มันมีปัญหามาให้หมด ขุดรอบๆก่อน อืม อืม อืมหืม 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 อะไรวะเนี่ย คือข้างบนมันเป็นทรายพอดี โอ้โห แล้วเมื่อคืนมันเป็นรูตรงไหนวะ ถามจริง โห หน้าบ้าน อ๋อ ตรงเนี้ยนะ ผมอุดก่อน เดี๋ยวหญ้ามันก็คงขึ้น เรามาเคลียร์ข้างล่างต่อ น้ำมันเข้ารูไหนวะเนี่ย หมดยังอ่ะ อุ้ย เหลืออีก อืม ปัญหามันใหญ่จัด อืม ลำบากเหลือเกินวะ น้ำมันเต็มบ้านเลยเนี่ย ขุด เราต้องขุดทรายออกให้หมด ขุดในน้ำไม่ไหวอ่ะ ไม่ได้มีอะไร ไอ ที่มันทำให้ขุดในน้ำไว ของเอนชาน อุดก่อน โอเค รอ โอเค อันนี้เราอุดน้ำไปหมดแล้ว เราต้องการอะไรนะตรงนี้ปะเออ ไม่น่ามีปัญหา โอเคอันนี้ อุด ตรงนี้เออไม่น่ามีปัญหาเลยโอ้ยมีอีกเหรอวะ บล็อกหนึ่งบล็อกหนึ่ง โอเค โอ้ยโอ้โหอีกบล็อกหนึ่ง โอ้สองบล็อก โอ้โห โอ้โห เป็นรู โอเค มีรูอีกอันนึง โอเค อันนี้คือยังไม่ได้เอาไม้นี้มาอุดเลยนะ โอ้โห สองบล็อก โอ้โห โอ้โห มันดันไปอยู่ไอ้นี่อีก แม่งเอ้ยอะไรเนี่ย ขอซาวก่อนแล้วกัน ต้องมานั่งแก้ปัญหา อย่างชอบ มันสร้างใต้น้ำมันก็ปัญหาแบบนี้แหละ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร รูมันอยู่ตรงไหนวะ เออ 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 อะไรอีกวะ หมด อืม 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 ข้างบนอีกดิ อืม อืม เหลืออยู่อีกบล็อกนึงอีก อืม บล็อกสุดท้าย โอเค อ่ากว่าจะเสร็จ การปูพื้นที่ยากมาก ไม่ใช่ ไม่ใช่พื้นที่ผนัง เก็บไว้ เรียบร้อย เหนื่อยเลยวะ แล้วก็ปูผนัง อ่า เหนื่อยเลย กว่าจะทำเสร็จ อันนี้เราจะเอาให้เสร็จกันเลยนะ แม่งก็ไม่พอ เพราะว่าใช้ไม้ไปเยอะกับตอนอุดเนี่ย ก็จะทำหงทำห้อง ผมคงต้องไปขุดมาเยอะกว่านี้ เดี๋ยวนะ อาหารหมดแล้วเหรอวะ ไม่มีจริง กินอันนี้ก่อนนะ ให้มันวิ่งได้ เราก็จะออกไปตัดไม้มา part นี้ก็อาจจะนานนิดหน่อยเพราะว่า part ที่แล้วผมให้มันมีไม้พร้อมแล้วก็ตอนวางก็ตัดแต่ part นี้ผมจะตัดไม้ให้ดูด้วย ว่ามันยากลำบากแค่ไหนในการทำบ้านนี้ และดันมีน้ำแบบที่มันทะลักลงมาอีก โอ้ลำบากใจเลย ก็มันเป็นเกาะนี่พอดีอะตอนแรกผมก็กะจะแบบลงไป ถ้าลงไปอีกบล็อกหนึ่งนี่ก็ไม่โดนแล้วนะ แต่ก็คิดพลาดไปหน่อย น่าจะลงไปสักบล็อกหนึ่ง ถ้าลงไปอีกบล็อกหนึ่งก็มันก็จะน้ำมันก็จะเจอดินก่อน แล้วมันก็จะไม่ผุดลงมา แต่เวลาเราทำไปแล้ว รู้สึกว่ากะผิดพลาดหมดเลยอ่ะ อืม ในการทำบ้านเนี่ย กะผิดพลาดแล้วก็ต้องแก้ปัญหาตลอดเลย มีตัวเดินมา อย่า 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 ของก็จะพังหมดแล้ว แล้วก็จะนี่ไป ตัดไม้ให้มันเยอะๆเลย เพราะว่าไม้แบบจำเป็นอยู่แล้ว ถางไปยังไงมันก็ไม่หมดอ่ะ งั้นเราก็ปลูกคืนได้ปะ อืม ขุดไม้ไปเยอะๆมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอก ไปพอละ เอาเหมืองตรงนี้แล้วก็อาจจะควรลงนิดนึง เพราะว่ามัน มันลึกอยู่แหละ เจอก็ปลูก ไป ไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ไป ทำบ้านกันต่อ คิดว่า part นี้น่าจะเสร็จแล้วบ้าน ไม่ใช่ เออ บ้านนี่แหละ ห้องใต้ดิน อืม โอเค ปิดก่อน พอปิดแล้วมันก็ไม่ได้ยินเสียงน้ำแล้วปะ อ๋อ ตอนนี้ก็จบปะ จบ มันดันมีน้ำขังอยู่ข้างใน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไปดูหน่อยดิ แม่ง อะไรนักหนาเนี่ย มันกลายเป็นน้ำ infinity ข้างในนี้ไปแล้ว ต้องรีบแก้ด่วน มันไม่ว่ายน้ำให้อะ ยาก งานยากก็ทีนี้ มันดันมีเป็นพื้นสแลบอีก ถ้ามันเป็น ก็ช่วยให้มันเป็น เออโอเค โอเค เสร็จแล้ว เรียบร้อย เสียงน้ำก็จะหายไป อ๋อ ยากจัด ก็เราก็จะ ถึงเวลาการห้องสักที เรียบร้อย เสร็จ เรียบร้อย เดี๋ยวนะ ยังไงปะอย่างนี้ปะ ไม่นี่รั้ว เราต้องเอาไม้วางไว้ตรงกลางปึ๊บสองอัน ปึ๊บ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 โอเค ได้มาสองอัน ทำเป็นปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อย เสร็จอ่าฮ่าบ้าน ทำโคตรนาน ก็เสร็จไปแล้วครับผมก็สำหรับก็สำหรับ part ที่สี่นี้ก็น่าจะต้องขอจบคลิปนี้ครับ ก็ part ต่อไปจะเป็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกหรือว่าถ้าตามความคิดผมนะก็คือเราจะไปทำพวกอุปกรณ์พวกชุดกองชุดเกราะแล้วก็ผมจะไปลงเหมืองนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้นะครับ ถ้าชอบลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย